สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี กกแต้สตูดิโอครับสวัสดีพี่น้องป้องปลายสุภูทุกคนครับพี่น้องครับอ่ะแล้วก็สวัสดีพวกน้าๆนะครับเชียนเบ็ดตกปลาด้วยนะครับวันนี้เรามาออกไม้ นะครับตามใจ เอฟ ซี เพิ่นจากเบื้องอีกว่าสัน ไปออกไม้ให้เบื้องในเสียปุ๊ว่าสันผมก็มา ตามคำเรียกร้องครับกับ ทีมงานสีแบครับ สวัสดีนะโอ้เสือแดงมาหาเขียงว่าเขียงคุ้ยได้กว่านี่ ตำส่งกระแดงเสือกระแดง แดงตัวคือสีแบครับวะ มาดิว่าสีแบมานี่สมาร์ทว่า
โอ้ยเอากระสั่งลงน้ำก่อนกูมาสั่งแต่เด้
เดินทางครับ
เชิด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  โอ้ นั่นนะปลาบ่ มาแล้วเต็มแรกอุ้ยปลาทูเลย ปลาดิตัว ใส่เหยื่อยังมา ใส่เหยื่อยัง
ฝากถึงประธานห้างแล้วนะครับ กับปอบดำนะสิบสิบ
เออ
ป้านั่นน่ะสิบเบิดปีกับพวกกินหรอกไม้บดี
เออ แมน
ประธานห้างกับปอบดำนะรีบมา
ดูไว้ดูไว้ เป็นไงครับ ท่านประธาน <laughs> ปลาสกางอีกแล้ว
ฝากด้วยนะประธานห้างนะ
นี่
ธรรมชาติล้วนๆไม่ใช่ปลาตลาด
นี่สุดยอดเลย
โฟมพร้อมกินโฟมพร้อม
บาทละหนึ่งบาทละสองนี่ ไม่แดงมากนี่สามกิโลอยู่ได้เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดเหมือนเหมือนเหมือน โอ้ยไปอีกกำ ไปอีกกำไปอีกกำ โอ้เอาไว้เอาไว้เอาไปปล่อยสาตัวนี้ ดูนะเว้ยนี่นะครับท่านประธานห้างนะครับ
ตาแตก
ดูนะครับปลา ธรรมศาสตร์ล้วนๆครับนี่ ไปมันติดตายถ้าปล่อยสา โอ้อยู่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 วะ เสือแดงๆนี่คือคากูมูเนี่ยเนาะ ไปยัง โอ้ย หามเลย ปล่อยเทียม โอ้ยตัวเรียมเนาะปากไก่หนึ่ง คือคุยเลยเนาะใจโยกขึ้นมา โอ้ย เอ้ยนี่ สุดยอดเลยครับ
กระดิ่งมาทางนิกกิ๊กกัน
ด่วนด่วนด่วน ไปนั่งข้างกัน เป็นไงครับเป็นไง โอ้ยมาเบาเถอะเนาะ โอ้ภาษากลางหน่อย ซ้ำเนี่ย มุ มุสูปลาหางแดงเถอะดอก ความเสียบ ไป มาอันวะ
ยัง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 
โอ้
ยังครับยัง
ตักตักตักแกตอกแกตอก ตักแบบปลาสกลางวะสกลางไม่แห้งดอก บูแม่นหางคือไปอีกำเนี่ย หางคือไปอีกำ
เฮ้ย
คือไปอีกำ โอ้ยหางหางไปอีกำโอ้ย ฝากไปถึงท่านประธานฮ่างกับปอบดำนะครับ
ฝากด้วยครับ
นี่ใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆได้นี่
นี่คือปลาอีตูนะ
ไปตัว
ตูแดงนะ โอ้เจ้าพระเจ้าได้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 
โซฟา
นี่ละ ปลาอีตูเข้านะวันนี้นะ
นี่มันเป็นตัวหน่อยๆได้บุกใหญ่เลยปุ่นนะ
ก้อยกับอิ่มสองตัวครับยังตอก
นี่
ถามว่านะ น้ำโขงไม่มีปลาเหรอ
ว่าเบานี่เสี้ยนน้ำตื้นก็กินเด้อหุ่นขั้นผุนดึงแลนลงน้ำผุนม้อนไปอยู่แล้วไปเอากันครับ อยู่แล้วอยู่แล้วนั่น อยู่แล้วอยู่แล้ว <coughs> เอาแม่เราเนี่ย
เรื่องเขาตัว
อืม
โอ้
ยังไง โหก็มันหยิกๆเนาะ
มีเรื่องสั้นสั้น
แอนวันนี้อยู่แล้วยังวะปลาอย่างปลาซอยวะนั่น
ปลาจอก
ปลาจอก อื
ปลาจอกนะครับนี่คือปลาจอกนะ บ้านท่านมีไหม ปลาจอกปลาจอก
นี่ เดี๋ยวมันจะกิ๊บกิ๊บกิ๊บเวลายกขึ้นเนาะถ้าตัวใหญ่
ก็หอยตา
เจ้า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 โอ้ตั้งแต่เก่าเร็ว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  เร็วทั้งนี้เก่าโอ้ย รุดวะ นี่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 ลิ้วเก่าครับโบรุดวะโบรุดวะ ใส่ใส่ เฮ้ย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  โอ้ยอีกำวะ นั่นดิโอ้ เอ้ย
อยู่ที่ไหนนะหาแล้วรู้ไหนนะ
นั่นดิ
เอ้ย
โอ้ยของดิวได้เนี่ย
ประธานห้างเลยนะ
นี่
ของแท้เขาไม่พูดมาก
เอาเบิ้ง อ่ะ นั่นดิ ยังอีก
ดึงเขาโคนทิ้งที่
อยู่อยู่ดอกมึงปลายมัน ปลายมันน่าจะอยู่อยู่ นะผมว่าแล้ว ใหญ่ไหม
เนี่ย
เออ
นะประธานฮ่างนะ ของแท้เขานะ
คลิปนี้ฝากถึงประธานฮ่างอย่างเดียวเลย
ปากให้
น่ะเออให้เอาในจักบาท <laughs> บ่มีหูเหรอ เฮ็ดหยังก็บ่คือ ปลาจนสิสวบหำน่ะ เออ
ครับ
อ้าว
มันมา
วันไหนน้ำหมูจักเตี่ยมในเพิ่นนี่
ตกปลาครับ นี่อาจารย์ยังตอบ ยังยังบ่ได้
นี่ เสือแดงมื้อนี้แรงกว่าหมู่เด้โอ้ปลาขะแยงหน่อยสองตัว โอ้ปลาขะแยงเขาแล้วก็เบิดเท่านั้นแหล้ว
ยังตกบ่ค่อยหมานครับ
อืมเบิดมาน่ะละปลาขะแยงเขา
แต่
พูนที่ไปกินทั้งขุนมองไปนั่งก็ไปปูน
แต่ผมหมานครับ
มันหยัง
อ๋อ หยังเนาะ <laughs> หมานหยังเนาะบัด
บ่เป็นหยังคือได้หยังโทรมาบอกผมละกันเป็นแนวใด โอ้ยวงการตกปลานี่สะเทือนนะครับ <laughs> เบิ่งตั้งแต่การใส่ขี้กระเดือนนะครับพูนะ สองตัวขาดซ้ำบัดนี้
ปลาลอยมามาเห็นครับ
อืม บ่ต้องลอยหรอกแนมอยู่ไกลๆก็เห็นนั่นก็สิใส่ตัวใหญ่ปานนี้
ปลาน้อยปลาบ่กินนะครับ
แล้ว วันนี้ก็ปั้นอันเหยื่อใส่ตะกร้อ
ครับ
วงการตกปลานี่สะเทือนเลยนานาตกปลาดูนะครับวิธีการตกปลาที่ถูกต้องต้องดูแบบพี่วุฒิกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ ครับลองดูนะครับ
จังบ่เปลืองตะกร้อ เออ
ได้ปลาต้องทำอย่างนี้
เออโอเคให้มันได้ก่อนเดี๋ยวจะมาคุย
ครับ
ตอนนี้มันได้จักตัวอยู่
เดี๋ยวค่อยค่อยมาดูครับ
เออโอเค
ว่า
ไปละบ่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 น้ำเดา <laughs> ไป บ่น้ำมันยังหูเรื่องก่อน
ปวดกับบ้าน
โอ้ยแหงบอกแหงเมื่อย เกิดมาคนแต่เคยเห็นนี่แหละ ตีตะกร้อบ่ใส่ตะกร้อ มีตะกั่วแล้วก็มีกิ๊บแล้วก็มีเบ็ดสองหมาก เออแล้วก็เกี่ยวขี้กระเดือนหมากละตัว วันนี้ก็ปั้นเหยื่อใส่ตะกั่ว วงการเบ็ดนี่สะเทือนเลย <laughs> วุฒิกาฬสินธุ์
สติเรียนสติ
เฮ็ดหยังก็บ่คือ <laughs> โอ้เป็นตามานำอยู่ดอก เบิ่งส่ง
นักนะ
แม่นบ่
นี่ดี
อีดี ขนาดบ่เห็นตัวเว้ยโอ้ปลาปากน้อย
โอ้ ปลาหลิวตัวนี้
ปลาดิวไอ้นั่น
เพื่อไปกินหลิวคุณ
ไปกินเดียวพูนมากินหยังอันตะกั่วเขาเปลืองเหงื่อ
บ่อันนี้ต้นต้นตัวใหญ่อยู่
<laughs> โอ้ยดิวก็ทำนี่ล่ะ
หลิวมันจะปลา จำดิโป้นี่
<laughs> ว่าบาปหลาย
โอ้มือเลย
อืมมึงหันประสูตรซ้ำๆอยู่เด้อ <laughs> โอ้ เอาดูเถอะเนาะ
เดี๋ยวไปแตกแดดมาไอ้สัตว์เอ้ย
อื มเดี๋ยวเอาคือขนาดเนาะ
แดกดูแล้ว
บ่ย่านดิวอยากอายแน่บ่ เอาโอ้ย เอ้ยตัวใหญ่เป็นตาย่านเนี่ย
กินริ้วคนเอาไปกินริ้วคน้
โอ ย
คิดว่าเท่านี้
ซ้ำนิ้วก้อยนี่เป็นตะคืออยู่ เป็นตะคืออยู่ได้ แม่น เดี๋ยวอีกจักหน่อยก่อน เอามันหลวด เงื้อ
โอ้
หลุดบ่โอ้ย
รถรถตัวหน่อย
บ่หลุดกับตัวน้อย มันรุ่นบังหันบ่เนาะ หลุด โอ้
มานะครับ
ปลาจอก
นี่
นี่โอ้ยหลุดซะ ปลาจอกหน่อยปลาจอกหน่อย น
นี่ประธานี่ห้าง ปลาซิวอ้าวบ้านคอย
ปลาจอกปลาจอก
นะ
ปลาจอก
นี่ปลาซิวอ้าวบ้านคอยใครจะเห็นมา อันนี้คือปลาซิวอ้าวนะครับปลาซิวม่วนครับพี่น้องครับเบิ้งเอารวดนี่พี่ประธานห้างเพีย
<laughs>
น่าจะเอาเพียงว่าปลาซิวอ่ะ
รออยู่รออยู่
ปลาซิวบ้านคอยได้นี่
มือละมาตั้งตั้งกติกาแล้วเนาะมือละมาเนาะ <laughs> ตั้งกติกาเลย
เอาเลยปลาเอาหัวมันน้ำหมด
เอางอมุดน้ำด้วยผู้ใดบ่ได้ปลาเนี่ย พวกปลามันบุกหลายเนาะ หือ ปลาจอก ปลาจอกหรือปลากุ่มนี่มันมันเป็นปลาจอกได้นี่
ปลาจอบ
ปลาค่อยล่าม
ที่แห้ง
ดึง เถิดเอ้ย ปลาเขาแล้วปลาเขาแล้ว เขาห่างๆเนาะ โอ้ปลาย่อนแนวแซ่บ
มีปลายอนด้วยนะครับปลายอนเข้าแล้วครับ
นี่ ปลาเนื้ออ่อน
ปลาอ่อนครับประธานห้างมีไหมครับฝั่งนู้นครับ
<laughs> โอ้รู้สึกว่าคลิปนี้จะขยี้เหลือเกินนะ
เมื่อกี้คนเอาปลาอะไรมาอ้างผม ปลาปลากาย
ปลากาย
ปลากายมันกินอยู่บ่หนาดิน
คาถายังก่อไอ้ต้นท่องนั้น ปลากระเดือดไปไกลๆว่ะปลาความันอยู่ <laughs> อ่ะ อ่าสนใจก็มาเด้อครับเด้อ ปลาหลายแห้งมุ่นเฮา
ปลาเนื้ออ่อนครับถ้าขึ้นร้านอาหารแล้ว จานละสองร้อยห้าสิบบาทนะ
นี่ปลาย่อนทอด บื้อ อืมตัวหน่อยตัวหน่อย ปลดก่อนปลดก่อน ขั้นเลย อืม เนี่ยบลุกขึ้นมาก็บ่บ่ตอดเด้ เอาเบิ่ง ปลาหยัง อ๋ออยู่อยู่เว้ยเออตัวนี้ตัวคือเว้ย โอ้ยสองตัว
ปลาทู
ปลาตัว
เห็นไหมครับ
เอ้
<coughs>
ย
เนี่ยล่ะล่ะ
มาเบิ่งว่ามันของแล้วบ่ อยู่มีแต่ตัวหน่อยแล้วคันจำนี่ อีดีตัวหน่อยโอ้ยภาษากลางอยู่ดอกว่าบาปมันหลาย
เดี๋ยวอยู่เนาะ
นี่ เด้อ โอ้ บ่ย่านฝนเนาะ เออ อ๋อบ่แดดแล้วเนาะก็เลยเก็บลม ห้องเพิ่มเพิ่มอยู่ฝน บ่ตกเนาะเออบ่ตก มาแล้วมาแล้วฝนไล่ระบาดนี่ แดดอิ่มอิ่มมาล่ะ อืม ถ้าเหยื่อบ่เบิดนี่บ่ลุกเลยเนาะ
ครับกินเนื้อเบิด
อืม เหยื่อจนเบิดเลย มาเบิ่งผลงานเฮาครับเอาเดี๋ยวจะเอารวมกันให้เบิ่ง รวมกันรวมกัน
ง่ายทองคืออยู่มัน
บ่คือครับคันหงายถ่วงเอามาโลด
มันแห้งเลย
งั้นผ้าหมูตาย ตายก็บ่ตาย อ่ะ นี่ผลงานย่องเบิ่งล่ะ
นี่
เอออยู่ในถังกันต่างหาก อู้
ไป
ฝนสิมาละ
เดี๋ยว
ทำนี่แหละครับลาไปก่อนครับ
สวัสดีที่รับพี่น้องครับผลมาแล้ว
อุ้ยคุณนะ